สบายดีมูเพื่อนที่เขามาเบิงถุกคนเนาะมือนี่ก็ได้มีโอกาสเนาะเห็นมูเพื่อนคอมเมนต์อยากเบิงเฮงแนะ่นอนอยากหูวิธีเห็ดปอกปืนในเทียนแต่โดนละแต่ว่ามีโอกาสมาซ้อนเนาะมือนี่มีโอกาสมาซ้อนแนละ้วเดี๋ยวสิมาซ้อนเห็ดปอกเนาะมีมูเพื่อนคอมเมนต์หลายคนเน่อยหนะ่ออยาก อยากหู้วิธีเห็ดปอกเนาะเห็ดอะไรเนาะให้สอนแน่มืนน่อกี้ก็เลยมีโอกาสเนาะให้มาสอนนี่ปอกใสก่กระปุกน,น้เทียนตัวนี้เนาะนี่ไงโบยากเนาะก็จะมาสอนเห็ดเนาะมื่อกี้เนาะก่อนครับส้มเนาะกะอย่าลืมกดติดตามให้แน่เนาะกะายจหอนหนึ่งร้อยซับแล้ว ไปหักไปเบิ่งวิธีเห็ดเลยเนาะอุปรกรณ์ครับจะมีนี่เนาะสิมีหินเนาะหนึ่งหินสองจุกมาใส่เนาะจุกมาใส่เขาไปลอกยางอ่อเลยนเนาะให้มันเลือดแดงเล็กแบบนี้เนาะมีเลือดแต่ทองเหลืองเนี่ยสามมะมีนี่เนาะ เล็กทางสินยาเนาะเนี่ยเล็กเล็กทางสินยาเนาะ <S 2> <S 2> <S 2> กกนี่แบบนี้เลืตัดเล็กเนาะอ่ะเราก็มาเริ่มเห็นเนาะอันอันดับแรกเทาสิมาตัดนี่เนาะนี่นี่เออขาเอาครีมนี่มาเนาะนี่เขาก็แทกนี่เขาก็ตัดเลยนี่นี่มันกบ พอดีเลยเนาะมันสิดพอดีเลยทนะ้าวคีมวัดแบบนี้เนาะมันจะได้ยาวอย่างพอดีเลยเนี่ยตัวนี้เราตัดแล้วมันก็จะออกมาประมาณน,นี้เนาะเนี่ยจะออกมาประมาณน,นี้เพื่อบเป็นการเสียเวลาเนาะเอาตัวเห็ดแล้วมาให้มันเพื่อนเบิรงเนี่ยตัวนี้เราก็จะมาตัดสามเสนเนาะสามเสนเนี่ย 3ามเซนประมาณนี้เนาะนี่เขาตัดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นี่แล้วเาก็เวลาเขาตัดแล้วขอบมันจะแบบโบเพียงกันเนะเาะเขาก็เลยเอาหีน,น,าน,น,น,านี่มาทูเนาะทูไปสองเบื้องเนาะนี่ทูแล้วต่อมาวีมาแต่งขอบนี่เนาะนี่เดิมขอบมันจะมันๆในในในี่นะนนน แต่งคอในหันเนี่ยฮะยืมมาทูกับหินเนาะนี่ให้มันเป็นแบบนี้นี่ในกล้องเห็นมันะ้เนาะนี่นีเฮะมาทูเผื่อว่าฮาแต่งให้มันเข้ากับลำกล้องเขาได้เนาะให้มันเข้ากับลำกล้องปืนได้นี่ฮะแต่งเรียบร้อยแล้วครันบนี่มาทูนี่เขานะ ลอาองเบนี่มนหน้าตาที่ออกมาประมาณนี้เนาะแล้วสุดท้ายเอากะเอาก้าวห่อนเนาะหยอดลงนี่ใส่ก้าวห่อนหยอดติดๆไว้แล้วเอากะมาปาไว้เนาะนี่เอามาปาไว้นี่ยแล้วถ่ายก้าวห่อนแหงเนาะถ่ายก้าวห่อนแหงได้ทีแล้วเนาะเขากปสิมาดยิงมึงเนาะ แต่ว่าในอัดนี่ในน้ำอัดได้3ดอกน้ำโมเขินนี่เขาอัดได้3ดอก4ดอก5ดอก6ดอกขึ้นไปนี่บนในน้ำเนาะเขายันก้นตัวนี้มันรุดออกมาใส่ตาเนาะนี่นนถ้าห้าหกดอกนี่รุดแทนเน,นาะถ้า3ดอกมันบวกล่ะยังรุดมันมก็น,นานรุดเนาะ เอาการอาดประมาณ3ดอกเราแนะน,น้ำสามดอกมันก็บระบบยางแกปพร้อม3ดอกนี่ก็ยิ่งนูกเขาตายเนาะนูกเขาใหญ่ก็ตายนูกเขาหน่อยก็ตายนูกขอดลูกยางตายเนาะสามดอกนี่นี่แล้วเอาการลองอัดเนาะใส่แกป3ดอกแล้วก็ตามด้วยเทียนเนาะเอาเทียนใส่แล้วก็ทาใส่ลูกหวานก็นใส่ประมาณ 3ามลูกสี่ลูกหรือหาลูกเนาะแล้วเขาก็เอาเทียนอัดต้งเิงเนาะการบวให้ลูกมันไหลออกเนาะนี่แล้วก็นแวนวเนาะแล้วก็ยิงเบิงนะ้งเนาะนี่ ทามูเื่อนบอขเข้ใจบอได้กับคอมเมนต์ทามได้เนาะก็ออตอบทุกคอมเมนต์เนาะถามมูเพื่อนยังโง่ปววะบอกตัวนี้มันใช้งานได้จริงบอแคบอกับเบิ่งได้เนาะในคลิปที่แล้วเนาะที่คอยได้ลองเอาไป V S กับกับขวดกระป๋องเนาะกับกระป๋องสเปรย์ซีสเปรย์นั่นแหละวันเป็นแนวใดเนาะนี่ทำมูฟเว่นเพย์ซี่ขึ้นหูไหมเนาะนี่นี่เนาะซี่ขึ้นแจนี่หรือแจนี่เนาะแะซี่ขึ้นหูไหมไปหาเรือนเบิ่งได้เนาะแต่ก็บโมโหวิธีใส่ลิงเนาะวันไซแนวใดนี่ซี่ขึ้นหูไหมซื้อเนาะ ไปก่อนจบกันไปก่ะอย่าลืมกดปุ่มติดตามให้แน่นอนการชิฮอดหนึ่งอยซับแล้วก็คขบใจตุกการติดตามเนาะตุกการขับชมมคลิปหนาสีภาพเหุนยังกะกดติดตามไว้เนาะเพื่อบรกกาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปสอนเหตุปอกก็ได้มา เห็ดไฮเปซีเบิงเนาะเห็ดห้มูเฟื่อนเบิ้งแล้วถ้าอยากให้ซอนเห็ดยังก็คอมเมนต์ไว้ได้เนาะสิปหา้าถ้าเป็นไปได้เนาะสิหามาเห็ดห้มูเฟืรอนเบิ้งแนวเนาะถ้นนะถกดติดตามไว้เนาะคลิปนี้กะโคจบไปเพียงแค่นี้เนาะสำหรับการเห็ดปอก